ผมจะมาสอนวิธีการแปลงไฟล์ที่ได้จาก Excel นี้นะครับ ไปเป็น CSV นะครับ แต่ว่า สำหรับเครื่องรุ่นเก่านะครับ Office รุ่นเก่าที่ไม่มี Export แบบ CSV ที่เป็น UTF-8 ได้เลยนะครับ มันจะทำให้เวลาเอาไป Import เข้าฐานข้อมูลนะครับ อย่างเช่นผมทำระบบวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคลมา เอาไป Import เข้านะครับ มันทำให้เป็นภาษาต่างดาวนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องรุ่นเก่าเรานี่ทำยังไงนะครับถึงจะแก้ปัญหานี้ได้นะครับ แต่ถ้า Office รุ่นใหม่อย่างเช่นของผมเนี่ยครับ 2016 นะครับ ไปที่ไฟล์แล้วก็ Save As นะครับ แล้วก็ Browse ลองดูนะครับ Browse ลองดูนะครับ Browse ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงข้างล่างครับ Save As Type นี่นะครับ ของผมนี่ถ้าเป็น Office 2013 ขึ้นไปนะครับ มันจะมี CSV ที่เป็น UTF-8 ให้เลยนะครับ เราไม่ต้องไปแปลงไฟล์ไม่แปลงค่าอะไรเลยนะครับ คือมันเป็นภาษาไทยให้อัตโนมัติเลยนะครับ ไม่มีปัญหานะ แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่านะครับ Office 2010 ลงไปนะครับ CSV นะครับ เราจะบันทึกได้ที่ตัวนี้นะครับ CSV, นี่ครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับ วันนี้นี่ผมจะมาพาทำเป็นแบบ CSV, ธรรมดาสำหรับเครื่องรุ่นก่อนนะครับ ผมก็เซฟไปนะครับ เซฟแล้วก็ตั้งชื่อใหม่เป็น DDDD ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เซฟไป กดเจไปนะครับ แล้วก็ปิดออกไปได้เลยนะครับ นี่ครับตัว D นี่ ถ้าเราเอาไปเข้าฐานข้อมูลตอนนี้เลยนะครับ ที่เป็นคอมมานี่ไม่ได้นะครับ ถ้าเราไปเข้าฐานข้อมูลเลยไม่ได้ครับ มันจะเป็นภาษาต่างดาวนะครับ เราต้องไปแปลงนะครับ ไปแปลงไฟล์นี้ให้เป็น UTF-8 ก่อน โดยไปที่ปุ่ม Start แล้วก็พิมพ์ Notepad ขึ้นมานะครับ NOTE Notepad นะครับ โปรแกรม Notepad สมุดโน้ตนี่เองนะครับ กดเข้าไป จากนั้นก็ไปที่เมนูไฟล์ แล้วก็ Open Open นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Desktop นะครับ Desktop ตอนนี้สังเกตว่าเราไม่เห็นไฟล์อะไรเลยนะครับ หากเราอยากให้มันมองเห็นไฟล์ตัวนี้ของเรา นี่ที่เป็น DDDD นี่ครับ ให้เปลี่ยนตรงนี้ครับ เป็น all file นะครับ มันจะมองเห็นทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนหาเอานะครับ นี่ครับ เห็นนะครับ DDDD แล้วก็ Open นะครับ ต่อไปทำยังไงครับ แปลงไปเป็น UTF-8 ครับ ตัวนี้มันเป็นภาษาอะไรไม่รู้ครับ เป็นต่างดาวอ่านไม่ออกนะ แล้วก็แปลงไปที่เมนูไฟล์นะครับ แล้วก็ Save as Save as นะครับ ตรงนามสกุลครับ Save as Type ครับ เป็น all file ก็คือเป็นไฟล์ทั้งหมดไฟล์อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงชื่อครับ file name นี่ให้พิมพ์ชื่อใหม่เลย สมมุติว่า scd final นะครับ ผมก็กด CSV นะครับ ต้องพิมพ์นามสกุลให้มันด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่รู้จักนะครับ ก็คือเราเลือกเป็น all file คือไฟล์ไหนก็ได้ เราจะแปลงไฟล์ที่เราเปิดอยู่ตอนนี้นะครับ เป็น CSV นะครับ ยังไม่จบนะครับ ตัวสำคัญคือ encoding ปกติมันจะอยู่ใน ANSI นะครับ ซึ่งปกติจะอยู่เป็นแบบนี้ เราต้องเปลี่ยนเป็น UTF-8 ตรงนี้ครับ แล้วก็กดที่ปุ่ม save นะครับ save นะครับ เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ std final ตัวนี้ของเรานะครับ .csv ตัวนี้มันก็จะกลายเป็นภาษาไทยให้เรานะครับ หลังจากนั้นก็นำไป import เข้ากับระบบวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคลนะครับ ก็คือนำเข้าจากไฟล์ CSV แล้วก็choose ไฟล์ตรงนี้ครับ เลือกไฟล์แล้วก็นำเข้านะครับ ถ้าเป็นวิเคราะห์ผู้เรียนนะครับ ที่ผมพัฒนาขึ้นมา หรือโปรแกรมอื่นก็ได้ครับ นี่คือวิธีการแปลงครับ